สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับข่าวที่เน้นเอาแฟกต์มาเล่าให้กับทุกท่านฟังสำหรับการลงทุนครับผมเอาละฮะสำหรับวันนี้นะครับผมประเด็นสำคัญเลยนะครับผมจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับผมหรือผลกระทบจากการที่ทางรัสเซียเริ่มโดนคว่ำบาตรนะฮะ ก็เริ่มที่จะมีการกะเกณฑ์กันแล้วนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเกิดว่ามีการคว่ำบาตร จริงๆมันเกิดขึ้นนะครับผมจริงๆถามว่าเริ่มคว่ำบาตรแล้วหรือยังเริ่มแล้วนะครับเริ่มเอฟเฟกต์แล้วแต่ว่าเขากำลังดูอยู่ว่าผลกระทบครั้งนี้มันจะลามไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตก่อนแล้วกันนะครับผมว่าไทม์ไลน์ของตอนนี้ทางรัสเซียเองเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมรัสเซียยูเครนนะครับได้มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการเจรจานะครับระหว่างคณะผู้แทนระหว่างของทางรัสเซียกับยูเครนนะครับผมซึ่งผลในการเจรจาครั้งนี้นะครับก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าบรรยากาศไม่ค่อยที่จะ ดีเท่าไหร่นะครับผมโดยนะครับในการเจรจาครั้งนี้นะครับยูเครนได้มีการแถลงชัดเจนว่าสิ่งที่เขาต้องการน่ะคือการที่ให้รัสเซียเนี่ยหยุดยิงทันทีนะครับและถอนกำลังรัสเซียออกทั้งหมดนะครับผมจากใน ยูเครนตอนนี้อันนี้คือเจตนาวัตถุประสงค์ของการการเจรจานะครับผม ในขณะที่ทางเครมลินครับผมหรือทางรัสเซียครับผมก็ไม่ได้ให้ความเห็นอะไรว่าเจตนาหรือวัตถุประสงค์จริงๆในการบุกรุกครั้งนี้นะครับผมในการส่งกำลังโจมตีครั้งนี้คืออะไรนะครับผม ก็ ก็ต้องเรียกว่าการเจรจาครั้งนี้นะสำหรับผมในมุมผมนี่ที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองระดับประเทศนะครับผม ก็ต้องเรียนตามตรงตามตรงว่าไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่มีความคืบหน้าในการเจรจาเท่าไหร่ ยังไงก็ตามครับในข่าวนะครับผมก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะก็ต้องติดตามนะฮะต่อไปว่าจะยังคงเห็นด้วยหรือการตอบรับการเจรจาต่อหรือไม่อย่างน้อยนะครับเป็นสัญญาณดีเชิงบวกระยะสั้นๆนะฮะว่าโอเคอย่างน้อยรัสเซียยังยอมเจรจานะครับผมทีนี้นั่นคือประเด็นแรกเรื่องการเจรจานะครับผมประเด็นที่สองครับเราเริ่มเห็นนะครับผมว่าทางเซเลนสกี้นะครับผมหรือประธานาธิบดีของทางยูเครนเนี่ย เริ่มมีการ move อะไรที่ดูมีนัยสำคัญนะครับโดยนะครับทางเซเลนสกี้นะครับผมหรือประธานาธิบดียูเครนเนี่ยได้ยื่นนะครับผมสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ อี ยู นะครับผมย้ำอีกรอบนะครับยื่นสมัครสมาชิก อี ยู ผ่านช่องทางพิเศษนะครับผมเพื่อคาดหวังให้มีการตอบรับต่างๆเร็วขึ้น ต้องเรียนเท่ากับนักลงทุนก่อนว่าสถานการณ์นี้นะครับผมไม่ได้แปลว่ายูเครนเป็นสมาชิกของ อี ยู แล้วแต่เป็นการยื่นสมัครเท่านั้นซึ่งโดยปกตินะครับผมระยะเวลาที่จะใช้ในการยอมรับสมาชิกเนี่ยอย่างโครเอเชียเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นสิบปีนะครับผมกว่าที่จะเป็นสมาชิก อี ยู ได้ ดังนั้น move นี้เป็น move ที่ต้องการเพิ่มอำนาจต่อรองสำหรับทางเซเลนสกี้เองนะครับผมเพื่อว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่ารับเป็นสมาชิกขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็อาจจะเป็นการบ่งบอกได้ว่าอ่าสิ่งที่ทางเยอรมันกำลังทำอ่าทางขอขออภัยครับที่ทางรัสเซียกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของทาง อี ยู นะครับผมก็ต้องรอดูนะว่าทาง อี ยู จะให้เป็นสมาชิกหรือเปล่านะครับผมอันนั้นก็เป็น story ที่สองนะครับผม story ที่สามครับผมการสนับสนุนของรัฐบาลนานาประเทศอื่นๆครับผมนอกจากเรื่องของการแบนธนาคารใหญ่สาม สามธนาคารแล้วอย่างเช่น Sberbank นะครับ Gazprom นะครับของรัสเซียนะครับผม ก็ ทางประเทศอื่นๆก็มีการส่งอาวุธเงินทุนนะครับผมแล้วก็พวกทรัพยากรต่างๆมาสนับสนุนยูเครนนะครับผมโดยอย่างในภาพเนี่ยก็อย่างเท่าที่เห็นนะครับสหรัฐก็มีการส่งงบทหารเพิ่มเติมนะครับผมยุโรปนะครับส่งอาวุธให้นะครับเยอรมนีนะครับส่งปืนยิงรถถังให้นะครับผมฝรั่งเศสนะครับส่งมอบอุปกรณ์ทางการทหารให้จะเห็นว่าหลายๆประเทศก็มีเฉพาะการส่งทรัพยากรเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการส่ง พวกกำลังหรือความช่วยเหลืออะไรที่ทางยูเครนต้องการในเวลานี้นะครับยูเครนก็ต้องการที่จะมีอำนาจต่อรองเหนือรัสเซียแล้วนะตอนนี้เพื่อให้อย่างน้อยสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะครับผมทีนี้ตัดมาที่ฝั่งอเมริกาบ้างอเมริกาครับผมโจไบเดนนะครับได้มีการเตรียมแถลงนโยบายประจำปีเป็นครั้งแรกต่อสภาคองเกรสนะครับผมโดยในการแถลงนี้นะฮะก็ต้องเรียนตามตรงว่าเป็น move ที่ต้องการที่จะเรียกคะแนนความนิยมเพิ่มนะครับผม ถ้าใครได้ติดตามรายการ เอ ที ของเรามาตลอดนะครับเราจะเคยอัปเดตภาพนี้ไปแล้วนะฮะว่าตอนนี้นะครับคะแนนนิยมของโจไบเดนเนี่ยอยู่ราวๆ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคะแนนนิยมนี้นะครับผมเราเริ่มเห็นการปรับลดลงแบบมีนัยสำคัญหลังจากมีประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อ นะฮะตัดภาพนี้นะครับเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ของสหรัฐเนี่ยอันนี้คืออัปเดตของเดือนมกราคมนะครับผมเดือนล่าสุดก็ขึ้นไป อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสังเกตนะครับว่าช่วงที่เริ่มมีปัญหาจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงนี้นะครับที่เงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงๆนะฮะ ถ้าใครไม่เก็ตนะครับเงินเฟ้อเนี่ยจะส่งผลต่อ ค่าครองชีพนะครับผมการนำเข้าการส่งออก อันนั้นจะเป็นเรื่องค่าเงินนะเงินเฟ้อเนี่ยจะส่งผลต่อค่าครองชีพของประชาชนโดยตรงนะครับการที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มตีความแล้วเอ้ยประธานาธิบดีนี้อาจจะไม่ได้เก่งมากอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้เป็นมุมมองจากคร่าวๆนะครับผม ทีนี้อย่างสุดท้ายครับเมื่อวานนี้นะครับผมเช้าวันจันทร์รัสเซียนะฮะหลังจากที่มีการประกาศนะครับคว่ำบาตรมาตรการ SWIFT นะครับผมกับทางธนาคารใหญ่ๆหลายที่ซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับก็จะมีชื่อธนาคารสามที่นะครับ Gazprom นะครับ Rosneft นะครับ Sberbank นะครับผมสามที่นี้นะครับหลังจากที่มีการโดนแบนไปนะฮะเราเริ่มเห็นข่าวนะครับว่าชาวรัสเซียออกมาต่อแถวยืนรอนะครับเนี่ยนะ Sberbank นะถอนเงินออกจากธนาคารนะครับผม สถานการณ์นี้นะครับเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า Bank Run นะครับ Bank Run คือการแห่ถอนเงินสกุลเงินรูเบิลออกจากการออกธนาคารนะครับผมเพื่อไปแลกเป็นสกุลเงินอื่น มันเป็นสถานการณ์ที่บ่งชี้ครับผมว่าประชาชนรัสเซียเองก็เสียความเชื่อมั่นในสกุลเงินรูเบิลไปนะครับซึ่งไม่แปลกไม่แปลกเลยนะครับเพราะถ้าทุกท่านติดตามดูสกุลเงินรูเบิลนะครับผมได้มีการปรับตัวขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับผมจากราคา เจ็ดสิบ เก้า รูเบิลต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับผม ขึ้นไปทำ peak สุดนะครับเกือบหนึ่งร้อยสิบรูเบิลต่อหนึ่งดอลลาร์นะฮะก็เป็นสถานการณ์ที่ประชาชนหมดความเชื่อมั่นกับสกุลเงินรูเบิลนะฮะล่าสุดครับผมทางรัสเซียเองก็ได้ตอบโต้วิธีการนี้นะครับด้วยการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับจาก เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมหรือปรับดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งเท่าตัวในการประชุมครั้งเดียวนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่เขาต้องการที่จะทำไว้เพื่อชะลอการไหลออกของเงินออกนอกประเทศนะครับผมจริงๆสถานการณ์นอกประเทศรัสเซียเองตอนนี้นะครับผมนอกจากเรื่องของ SWIFT แล้วนะฮะก็มีเรื่องของการยึดทรัพย์ของชาวรัสเซียที่อยู่ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องเรียกว่าตอนนี้ข่าวสารเนี่ยหลั่งไหลมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็แนะนำนักลงทุนฟังเราไว้นะเพราะว่าผมก็จะพยายามกรองมาแล้วนะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเอาล่ะทีนี้แล้วยังไงต่อจากสถานการณ์ทั้งหมดนี้แล้วยังไงต่อนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการคว่ำบาตร SWIFT นะครับผมและเรื่องราวต่างๆในรัสเซียยูเครนการเจรจาต่างๆตอนนี้นะครับผมการแบนเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ SWIFT ครับผมนักลงทุนครับมันเริ่มที่จะมีการคาดการณ์กันแล้วนะครับว่าหุ้นของรัสเซียเองนะครับดัชนี อี ที เอฟ ของรัสเซียเองนะครับผมหรือกองทุนต่างๆเงินทุนต่างๆที่ต่างประเทศลงทุนในรัสเซียเนี่ยเขากำลังมี plan จะถอนออกนะครับผมเมื่อวานนี้ผมเห็นมีข่าวว่ากองทุนใหญ่ๆนะครับผมอย่างของ BlackRock เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องขายหุ้นรัสเซียออกยังไม่ได้ขายนะแต่แค่มีการประเมินว่าถ้ามีการคว่ำบาตรเชิงลึกเพิ่มเติมจริงๆบานปลายจริงๆมีการต้องขายออกทั้งหมดนะครับผม เม็ดเงินตรงนี้จะไปอยู่ไหน นะครับเม็ดเงินตรงนี้จะไปอยู่ไหนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็มีการประเมินกันนะครับว่ามันอาจจะมีสองเคสนะครับก็คืออยู่ใน อี เอ็ม ต่อไปก็อาจจะเป็นตลาดหุ้นไทยนะครับอินเดียนะครับเจแปนนะครับผมที่อาจจะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ยังไงก็ตามครับสิ่งที่เกิดขึ้นชัดๆเลยนะครับผมคือเงินไหลออกจากตลาดหุ้นทางฝั่งตะวันตกนะครับผมโดยเฉพาะเยอรมันสามสิบครับเหตุผลคืออะไรครับเหตุผลคือตอนนี้เนี่ยการแบน SWIFT Code ของทางรัสเซียครับ มันส่งผลให้คู่ค้าที่มีการนำเข้าส่งออกสินค้ากับทางรัสเซียนะครับผม คนที่มีการนำเข้าเนี่ยเอาของมาแล้วแต่ยังไม่จ่ายเงินเนี่ยอันเนี้ยประเทศเขาไม่ได้ซวย ประเทศที่ซวยคือประเทศที่ขายของไปแล้วส่งออกสินค้าไปแล้วครับผมแต่รัสเซียไม่สามารถโอนเงินกลับมาให้กับทางบริษัทได้ ประเด็นนี้กำลังเกิดขึ้นกับ partner หลายๆรายนะครับผมโดยจากที่ผมไปหาข้อมูล Statista มานะครับก็มีสามประเทศใหญ่ครบหมดเลยนะครับผมเยอรมันนะครับผม United States นะครับอเมริกานะครับผมและอังกฤษนะครับ เหตุผลนี้เองครับผมที่ทำให้สกุลเงินปอนด์และยูโรนะครับผมมีการเปิด gap ลงเช้าวันจันทร์นะครับผมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็มีการประเมินกันครับว่า ถ้ามีเหตุผลนี้จริงๆเศรษฐกิจของเยอรมันเองนะครับยูโรนะครับผมสหรัฐเองนะครับผมอังกฤษเองก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงด้วยสะท้อนออกมาผ่านตลาดหุ้นครับตลาดหุ้นเยอรมันมีการปรับตัวลงมากที่สุด ในบรรดาตลาดหุ้นอื่นๆเท่าที่ผมติดตามข้อมูลมานะครับผมในขณะที่อเมริกานะครับผมเห็นลบน้อยๆนะครับก็เป็นการเปิดโดดลงแล้วก็ดึกปิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมตอนนี้นะฮะถ้าจะเทรดสินค้าอะไรก็จะมีเยอรมันสามสิบนะครับผมมองหาจังหวะดัก short นะครับผมในขณะที่ เจ พี ก็มองว่าเป็นโอกาสดีนะครับถ้ามีการขายหุ้นรัสเซียและพันธบัตรรัสเซียทั้งหมดนะครับผมเงินมันต้องมีที่ไปครับท่านผู้ชมครับมันจะต้องเลือกไปสักที่ใดที่หนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับรัสเซียรัสเซียยูเครนทั้งหมดนะครับผม สุดท้ายนะครับ ขออนุญาตอัปเดตหน่อยนะฮะผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะจำชื่อดอนบัสได้จำชื่อโดเนสลูฮันได้จำชื่อชโนบิลจำชื่อจังหวัดยูเครนได้หมดเลยนะครับแต่ลืมไปแล้วนะครับผมว่าเฟดนะฮะกำลังจะมีการประชุมเฟดนะครับผมในเดือนมีนาคมนี้สิบหกมีนาคมนี้นะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ก็จะมีข่าวเศรษฐกิจที่สำคัญพวก jobless claim นะครับการจ้างงานนะครับผมที่จะมีส่งผลต่อการปรับขึ้นนโยบายเช่นกันนะครับผม นโยบายของสหรัฐตอนนี้ฮะเท่าที่เราประเมินนะครับผม ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสองปีเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเท่าที่ประเมินดูนะครับตอนนี้ตลาดเริ่ม price out แล้วนะฮะเริ่มไม่เชื่อว่าการขึ้นดอกเบี้ยสองครั้ง ห้าสิบ basis point จะเกิดขึ้นในการประชุมครั้งนี้นะครับจะเหลือแค่การขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนั่นเองนะครับผม สอดคล้องกันนะครับทั้งพันธบัตรสหรัฐและตัวเรื่องของ ซี เอ็ม อี นะครับ ซี เอ็ม อี ก็มองว่ามีโอกาส แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งครั้งเท่านั้นในการประชุมครั้งนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราเลยเริ่มเห็นการปรับตัวขึ้นของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยมันลงมาตลอดเพราะว่าเชื่อว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเร็วและแรงพอดอกเบี้ยเริ่มผ่อนคลายลงนะครับ Bitcoin ก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมากขึ้นนะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณครั้งแรกด้วยนะเมื่อวานนี้นะครับผมว่าทองคำกับ Bitcoin ปรับตัวไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมส่วนทางกับภาพ correlation ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX จะประมาณนี้นะครับผมแนะนำติดตามข่าวสารแบบมีสตินะครับช่วงนี้จะมีข่าวสารเข้ามาค่อนข้างเยอะถ้าขี้เกียจติดตามติดตาม ATFX ไว้นะครับกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ไลฟ์อันนี้เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมมาผมปิดท้ายนะฮะตารางปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้นะครับผมจะมี สิบโมงครึ่งครับเรื่องของออสเตรเลียนะครับผมคุณหนุ่มได้คาดการณ์ไปแล้วเมื่อวานนะครับผมและประกาศ จี ดี พี ของแคนาดาวันนี้นะครับคาดว่าจะมีความผันผวนเกิดขึ้นในสกุลเงิน ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับผมและสี่ทุ่มคืนนี้ครับมีการประกาศตัวเลข Manufacturing พี เอ็ม ไอ ซึ่งเป็นเหมือนต้นทุนการผลิต เงินเฟ้อจะลงหรือไม่ลงมันอยู่ที่ พี เอ็ม ไอ นี่แหละนะครับเราจะรอดูตัวเลขนี้กันในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับรายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX ครับก็นำเสนอความจริงให้ทุกท่านนะขอจากไปเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเทรดมีกำไรกันนะครับสวัสดีครับ